หนึ่งกลยุทธ์ดึงดูดลูกค้าเข้าร้านค้าของคุณ กลยุทธ์นี้ง่ายๆ แค่คุณรู้ความลับนี้ จงนำไปใช้ส่งต่อ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูยุ้ยนะคะ วันนี้จะทำให้ลูกค้าวิ่งเข้าหาคุณ คุณจะต้องมีเอกลักษณ์ภาพจำที่โดดเด่น character ไม่เหมือนใคร ไม่ว่าจะทั้งคลิปทั้งไลฟ์ที่เป็นบ่งบอกเฉพาะธุรกิจของคุณ การที่คุณจะดึงดูดให้ลูกค้าวิ่งเข้ามาในร้านของคุณ บางคนไปก๊อปปี้เขา แล้วมันไม่ใช่ตัวตนของคุณ สิ่งนี้มันจะเป็นอะไรที่อยู่ไม่ได้นาน เพราะฉะนั้นการที่คุณจะสร้างแบรนด์หรือสร้างช่องหรือสร้างธุรกิจ คุณจะต้องมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น เอกลักษณ์ character ไม่ว่าจะเป็นสดใส น่ารัก แต่งตัวสวย ภาพชัด เสียงชัด หรือเสียงหัวเราะ หรือแม้กระทั่งบุคลิกอาจจะร่าเริง หรือ เป็นคนที่เสียงห้าวๆ อะไรที่มันเป็นเอกลักษณ์ หรือแม้กระทั่งใช้ภาษาท้องถิ่นที่คุณเป็น อย่างครูยุ้ยยังตกภาษาเนอๆในเอกลักษณ์ของชาวนครปฐมเขตสุพรรณบุรี เพราะฉะนั้นนี่คือเอกลักษณ์บางคนยังแซวๆครูยุ้ยอยู่ นี่คือเอกลักษณ์ของเรา เพราะฉะนั้นคุณต้องสร้างความจดจำอะไรที่บ่งบอกว่านี่คือตัวเรา นี่คือ character ของเรา และจะทำให้ลูกค้าวิ่งเข้าหาตัวตนในรูปแบบของคุณ เพราะฉะนั้นคุณอย่าได้ไปก๊อปปี้ใคร นี่คือสูตรลับที่ไม่มีใครมาบอกคุณว่าการที่คุณจะทำให้ลูกค้าวิ่งเข้าหาคุณนั่นลูกค้าดูจากตัวของคุณนั่นเอง ลองนำไปใช้กันดูนะคะ